ทำอะไรครับพี่
รดน้ำต้นไม้หลังสตู
อารมณ์ไหนนี่
โอ้ยปกติเขาก็มารดสองสามวันครั้งอยู่แต่เดี๋ยวนี้จริงๆอ่ะมันต้องรดทุกวันนะเพราะว่าช่วงนี้แดด ประเทศขอนแก่นร้อนมากร้อนจริงๆนะทุกคนร้อน
อะ ประประเทศอะไรนะ
ประเทศขอนแก่น
เรียนเรียนจากไหนนี่
เพราะว่า ในประเทศขอนแก่นเราจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองประเทศขอนแก่นเรา
โอ้
นี่ทุกคนก็แปลงผักปุ๊บมันก็จะ จริงๆอ่ะปลูกไว้เยอะกว่านี้
เอาแล้วหายไปไหนหมดอะพี่
น้องพิงค์มาช่วยล้มกระถางอันนี้ก็จะเป็น
ทิ้งอีกแล้วเหรอ
เอ้ยตัวตึงประจำสตูครับวางอะไรต่ำๆได้ที่ไหนเดี๋ยวนี้ชั้นสูงๆเขาก็ปีนได้แล้วนะล้มเลยเนี่ยโต๊ะตอนนั้นนะวางไอ้กระถางที่ใช้เพาะเมล็ดอะโดนล้มไปทั้งโต๊ะเลยเนี่ยทุกคนดูขนาดความสูงขนาดนี้ เนี่ย ล้มเลยนะชนล้มเลยไม่พอแต่ก่อนนี้ปูเพาะเมล็ด แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย วางแต่วางตัวเดียวล้มเลยครับล้มแล้วก็กิ้งลงไปในคูน้ำข้างหลัง
โอ้
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นวางสองอันถ้าวางสองอันล้มไม่ได้อันนี้ก็เป็นพวกปูเล่ปูเล่ก็เหลือแค่นี้กะว่าจะลิเอาไปผัดน้ำมันหอยเอามาสิบต้น
สิบต้น
ใช่เพราะว่าเราจะลิข้างล่างไงผัดได้หนึ่งหนึ่งจานใหญ่เลยกินกันทั้งสตูเลยเหลืออยู่สามต้น ไอ้ไอ้ที่รอดนี่คือมันอยู่ในกระถาง
อ๋อ
ไอ้ที่อยู่ในกระถางเล็กไปหมดเลย
ไม่เหลือแล้ว
ใช่อันนี้ก็มะเขือ มะเขือหกต้นเหลืออยู่สามแต่วันนี้นะปุ๊รู้แล้วว่าปัญหาของปุ๊ไม่สามารถขยายอาณาจักรผักหลังสตูได้เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะน้องพิง พิงมาช่วยล้มชั้นสูงๆเขาก็ปีนได้แล้วนะล้มเลยนะชนล้มเลย ล้มเลยครับ ฉะนั้นวันนี้ปุ๊ก็เลยจะมาทำโต๊ะวางผักหลังสตู
โต๊ะ
โต๊ะเลยทำเป็นโต๊ะวางผักหลังสตูเพราะว่าไม่งั้นนะปุ๊ไม่สามารถขยายอาณาจักรได้นี่จะวางนี่เลยตึ้งนี่ตัวหนึ่งตึ้งนี่ตัวหนึ่งด้านนี้มันเป็นแดดใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ด้านนี้เป็นแดดก็ทำอีกสองตัว
ทำอีกสองตัว
ใช่แล้วก็ปลูกพืชที่มันสามารถทนแดดได้แต่ก็ดูก่อนไม่แน่ก็อาจจะเป็นพืชลงดินอีกทีหนึ่ง
คิดว่าพิงค์จะทำร่วงไหมครับแบบชนโต๊ะแล้วร่วงไปเลย
วิระดับพี่ปูทำแบบมาตรฐานมาตรฐาน
อ๋อมาตรฐาน
เนี่ยเลยชนไม่ล้มแต่จะพังไหมไม่รู้เพราะว่า
อ้าว
ปูไม่เคยทำชั้นเลยเวทป้าไม่เคยทำงานไม้เลยชีวิตก็มีเอองานสวนงานเกษตรนิดๆหน่อยๆแล้วก็บัญชีออฟฟิศไปอย่างเงี้ยแต่งานไม้ปูไม่เคยทำเลยนี่จะเป็นการทำงานไม้ครั้งแรกในชีวิตของปูเลยทุกคนไปเวทป้าเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ปูจะรอดหรือพี่ปูจะร่วงไปเอาล่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำโต๊ะไม้ของเรานะคะก็จะประกอบด้วยนี่เลย ไม้ยูคาขนาดกลางนะคะเพราะว่าเราจะเอาขนาดกลางเนี่ยมาเป็นขาโต๊ะจริงๆถ้าจะแข็งแรงจริงต้องเป็นไม้ยูคาขนาดใหญ่สักหน่อยแต่ว่าไม่น่าไม่น่าจะได้ขาด <laughs> แล้วก็จะเป็นไม้ยูคาขนาดเล็กนะคะไม้ยูคาขนาดเล็กนี่ก็จะเอามาทำเป็นคานมันนี่ก็จะเป็นใช่ใช่นี่จะเป็นแบบที่ปูร่างไว้
คาน
อันนี้เขียนอยู่อาทิตย์หนึ่ง รอดไหมวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขาขาโต๊ะนะคะ
อุ้ย
ขาโต๊ะเราก็จะใช้ขนาดนี้นะคะ มีร้อยเซนร้อยเซนแล้วก็จะเป็นคานเราก็จะยึดตรงด้านข้าง
ข้างๆแล้วแล้วตรงกลางเราจะใช้อะไรแปะพี่
ใช่ ตรงกลางเราจะใช้ไม้พาเลทยิงเลย
โอ้ไม้พาเลทยิง
ใช่ นี่ไงไม้พาเลท อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ปุ๊ลองตัดไว้ก่อนแล้ว ลองตัดดูแล้วมันก็โอเคอยู่ เพราะตอนแรกเอาเลื่อยเลื่อยอันเล็กมา ซึ่งมันเลื่อยยากปวดแขน ก็เลยไปหาเลื่อยอันใหญ่มา ซึ่งตอนนี้ก็โอเคแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัด ไม้ให้ได้ขนาดตามแบบที่เราร่างเอาไว้ ไปเลื่อยไม้กัน
แม่บ้านสารพัดประโยชน์
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ปุ๊กก็เลื่อยไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเลื่อยเองกับมือเลยเนี่ยเบี้ยวมั่งไม่เบี้ยวมั่งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปุ๊กจะมาประกอบให้ดูว่าเราจะทำโต๊ะลักษณะไหนอันนี้เป็นไม้ยูคาขนาดกลางนะทุกคน
โอ้โห
นี่เราก็จะมาอย่างนี้จริงๆอ่ะตามแบบอ่ะปุ๊กจะทำสี่ชั้นแต่ลืมไปว่าชั้นที่สี่อ่ะมันสูงแค่นิดเดียวเองน้องพิงสามารถเหยียบขึ้นเป็นบันไดได้ก็เลยลดลงมาเหลือแค่สามชั้นมันก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ ลักษณะโต๊ะเราก็จะเป็นลักษณะนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ้าทำไมอันนี้มัน
อะไรพี่ มันเล็กไงแต่อันนี้คือยังไม่ประกอบวางให้ดูแบบคร่าวๆไงเนาะพี่จะทำอะไรมันมีแห้งว่าวแล้ว
อ๋อ <laughs>
เลื่อยไม่กระดามืดแล้วตอนนี้ น่ามืดมากเลยเพิ่งรู้มันเหนื่อยจริงๆนะทุกคนขนาดแค่ไม้เส้นเล็กๆอ่ะไม้ลำเล็กๆแค่นี้นะปวดแขนมากน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนานซึ่งเราก็จะพลอตขนาดไว้ทำไมเราต้องพลอตขนาดไว้เราจะได้ติดต่อว่าไงครับน้องเล้ง
อ๋ออันนี้ที่ทำอะไรอะครับ
ขอกำลังใจหน่อย
อ๋อโอ้ยอันนี้เขาทำอะไรอะครับอันนี้
อันนี้ กูจะทำไอ้ชั้นวางต้นไม้หลังสตู
อ๋อ
คือจริงๆอ่ะผักอ่ะกูปลูกหลายอย่างแล้ว
อืม
แต่น้องพิงค์อ่ะไปล้มกินหมดเลยก็เลยจะทำโต๊ะไม้ขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกผักได้
ไม่ได้ทำบันไดให้พิงใช่ไหม
ไม่อุ้ยอย่าพูดสิสูงอยู่นะแต่จริงๆขึ้นได้นะทุกคนแต่ก็ลองดูก่อนลองทำมาหนึ่งดูก่อนนี่ก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นรุ่นทดลองดูก่อน
พี่ก็ไปวางปลูกไว้ตรงนี้จบเนี่ยเห็นไหมข้างบนพี่ต้องปลูกข้างบนเลยปีน
เนี่ย ปลูกข้างบน
ปีนขึ้นไปก็ไปเก็บเดี๋ยวพิงก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ พี่
อย่าเพิ่งว่าขึ้นไปเก็บเลยเล้งเอาแค่พี่ขึ้นไปรดน้ำต้นไม้
<laughs> ลืมลืม
อายุปูนนี่แล้วก็สิให้ปีนยุโบ
เอา
ปีนได
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขพี่
้แหม
พิสูจน์แล้วเรื่อยไหมเมื่อกี้มันไม่จริงครับมันเหนื่อยจริงๆ
เออ อ๋อเนี่ยก็ว่าแล้วทำไมเป็นคนแซวว่าลิ้นดุลนะใช้ลิ้นดุลกับข้าว
และ
เขาเรียก <laughs> ไปแล้ว
บ้าเหรอก็ใส่ฟันปลอมแล้วโอเคพักผ่อนเล้งบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอนปุ๊ประกอบโต๊ะกัน
Two thousand years later.
เอาละตอนนี้ปุ๊กก็เสร็จแล้วมันเป็นฝาด้านข้างทุกคนได้อยู่ให้พี่หน่อย
อ่ะฮะ
ต่อไปเราจะประกอบกันแล้ว
อ่ะประกอบ อ้าวพี่โป้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เอา ทุกคนผู้ดำพิษจริงๆอ่ะคานอันเนี้ยมันต้องอยู่ข้างใน
โอ้โห ฟ้าฝนก็เป็นใจซะเลย
ฝนตก ไปหลบฝนแป๊บนึงเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราวิ่งหลบฝน
ใช่พี่
ต่างๆอยู่วิ่งหลบฝนฝนตกมาแต่ตกแค่แป๊บเดียวในระหว่างที่เราหลบฝนนะคะปูก็ได้ไปทำเขาเออนี่อย่างก่อนคานยึด
คานทำให้มันแข็งแรง
เพราะตอนแรกมันโยกเยกอยู่ไหมโอเคเราจะเริ่มมาทำห้านมันเอาเวสป้าจับ เรียกเรียกเรียกลูกค้าให้หน่อย
เดี๋ยวนะทำไมถึงใช้เจาะอ๋อ
นำร่องก่อน
แล้วมันจะแน่นเหรอ
นั่นดิ
อ๋อตะปูนดอกใหญ่
ใช่เพราะตอนแรกใช้ตะปูดอกเล็กแล้วไปเจาะรูชั้นวางผักค่ะน้องอู
ทำเองเลยเหรอพี่ปุ๊
ใช่
ไม่มีใครสอนพี่ปุ๊เลยเหรอ
ผู้ดูใน YouTube ผู้ดู YouTube อยู่เดือนหนึ่ง
โอ้ยนี่ชั้นชั้นเดียวดูเดือนหนึ่งฮัลโหล
โอ้โอ้โอ้
ขนาดเดือนหนึ่งอะยังผิดเห็นไหมอันนี้คานอยู่ข้างใน
พี่โป๊ะ
จริงๆคานมันต้องอยู่ข้างใน อันนี้ทำคานอยู่ข้างนอก
ตะปูเวลาตอกมันต้องตอกเฉียงถ้าเกิดเป็นแนวของอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอไม่เป็นไรหรอก
เฉียงลงข้างล่าง
เพราะว่าฝนตกทีเดียวมันก็ถล่มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสห้รอก
โอ ยน้องอูแต่ไม่เป็นไรเป็นการทำครั้งแรก
ดูดิ
ผู้ ดี ไอ วาย
เย้
บันไดเหรอ
ไม่ได้ทำบันไดให้พี่พิงใช่ไหม
ไม่ใช่ ทดลองอันแรกมาก่อนน้องอูเดี๋ยวอนาคตจะทำครัวข้างนอกเลย
เอาไว้พูดแม่บ้าน HI-END คลิปนี้ สามแสนวิว
ขอบคุณค่ะ นี่ ตอนนี้ก็เรียบร้อย
นั่นโจทย์
มาแล้วเห็นไหมว่าจะพูดเดินมาสวนหลังบ้านน้องพิงค์จะมาทุกทีเลยแต่วันนี้ไม่เป็นไรพูดอารมณ์ดีเพราะว่า
เราได้อัปเกรดมาแล้ว
คนนี้ ฉันผักครั้งแรกของปุ๊ เป็นงานไม้ครั้งแรกของปุ๊เลยนะที่ปุ๊ทำแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วมันเสร็จด้วยแต่ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันเบี้ยว
มันก็นะงานฝีมือเราเราก็แบบครั้งแรกอะ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร มันเป็นครั้งแรกของปุ๊จริงๆนะที่ประกอบอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าปกติก็จะทำอะไรแบบนิดๆหน่อยๆแสดงว่าเดี๋ยวอันหนักๆเราต้องเอาลงอะไร อะไร
อะอะไรอ่ะ
และนี่คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนมือก็เล็ก
ตั้งใจฟังนะโอ้
ใครบอกว่าจะมาช่วยพี่ปูทำชั้น
เอ้า
เห็นว่านี่เบี้ยวเลย
นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือวิศวะกับวิศวกะก็จะประมาณนี้เลยครับ
วิศวกะเฮ็ดกับเขาวยังกะเลยเนาะอันนี้ก็กะเอา
โอ้โหผมว่าอันนี้ยังแข็งกว่าเอาดูดู
อ๋ออันนี้สร้างเขาเฮ็ดเนาะ
เบิ่งอ๋อ อันนี้แบบยังแน่นติ๊กอันนี้เอาสิงวยแล้วบ่งวยแล้ว
เดี๋ยว แต่ครับ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวพี่ปูจะทำอีกชั้นหนึ่ง
เวอร์ชันสองอ่ะ
อีกชั้นหนึ่ง
เย้ อีกชั้นหนึ่งแบบนี้เลยพี่ปูจะแก้มือมันจะต้องไม่แบ้วแล้วก็จะทำชั้นวางเห็ดด้วยแต่ตอนนี้เอาอันหนักๆออกก่อนเดี๋ยวแม่งลง
ผมว่าอันเนี้ยไม่เกินสามวัน
อ๋อเขาก็อยาก
อันเนี้ยตัวทำลายเนี่ย
จริงแล้วที่ไหนได้ทำเสร็จปั๊บฉันล้มทับไอ้พิงตาย
เออมา มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันสีแล้ว
มันมาแล้วห้าง
มายกเก้าอี้ดันไว้เลยเวทป้ายกทั้งพุ่น
หายให้ได้จบห้าง พิง พิงมามา
ยกทั้งพุ่น
พิงพิงมานี่
ดันไว้อย่าไปช่วยมันนะ
นี่นี่นี่
โอ้
โอ้หนัก
ว่าได้นะว่าได้นะคลิปนี้ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรมากครับ
เพราะว่าต้องต้องต้องรีบจบคลิปก่อนที่พิงจะมาทำผัก ทำฉันได้แล้วว้า
อ้าว
ว